การปฏิบัติตน และการเชื่อมั่นในความดี นั่นแหละคือการที่เรามา พาจิตเรา ให้พบกับความสุข ยิ่งยิ่งขึ้น คนเรามีทุกข์มีสุขมันเป็นธรรมดา มันเป็นสัจธรรม เพราะมีกรรมมาไม่เหมือนกัน ความทุกข์มันทำให้เราแกร่ง ความสุขมันทำให้เราสบาย แล้วก็อ่อนแอ เข้าใจ เพราะฉะนั้นยิ่งทุกข์ชีวิตเรายิ่งแข็งแรง เรายิ่งมีเรียกว่าภูมิคุ้มกันมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเอาแต่สุขสบาย ชีวิตก็มีแต่บั้นท้ายมีแต่ตายอย่างเดียว ไปไม่รอด เพราะว่าไม่มีความแข็งแกร่งในจิตวิญญาณ ไม่มีความ เรียกว่าต้านทานในตัวเอง เพราะไม่เคยเจอความทุกข์เลย สุดท้ายก็ตาย เจอความทุกข์นิดเดียวกูโหยหา ฆ่าตัวตายไปเลย เคยเจอไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วให้รู้เลยว่าเรา เชื่อในความดี ศรัทธาในความดี แม้แต่ชีวิตเราไม่ได้รวย แต่คุณค่าอยู่ที่ตัวเรา กรรมดีเรามีเยอะ เราตายไป กรรมนี้เราก็ไปกับเรา กรรมดีก็ไปกับเรา กรรมชั่วก็ไปกับเรา แต่เรามัวแต่โหยหา หน้าเงินน่ะ เงินมันไปกับเราไหม เงินมันเป็นเพียงกระดาษ มันเป็นเพียงตัวแปรในการตีค่าราคาสินค้า ตัวเราเป็นสินค้าไหม ถึงจะให้เงินมาตีค่าซื้อเราได้อะ ฮะ หน้าเงินใช่ไหม
ไม่
เห็นแก่เงินใช่ไหม
ไม่แล้วค่ะ แต่ก่อนใช่ค่ะ
จะยอมรับความจริงไหม
ยอมรับ
เงินสุดท้ายมันหมดไหม
หมดค่ะ
แล้วเป็นทาสเงินไหม
เป็น
คนเราทุกคนพิจารณาซะ วาจา คำพูด การกระทำ อย่าให้มันมาทำร้ายเรา มันจะเป็นตัวที่ทำร้ายเรา หรือว่าให้คุณกับเรา เข้าใจยัง ถ้าเราพูดแล้วเราทำได้มันให้คุณกับเรานะ แต่พูดแล้วทำไม่ได้นี่ ทำร้ายตัวเองเลยนะ ไม่ได้ทำร้ายใครนะลูก เข้าใจนะ สาธุ